สวัสดีครับสวัสดีครับหลายคนถามว่าว่าอะไรรคับเราหายไปไหนมานานหายไปไหนไา้ครับติดกิด๊กแล้วสิติดงานครับติดงานติดงานแย่เลยกูเห็นนั่งเล่นเกมสอบอะไรกวะสอบกูสอบได้เงินครบแล้วสอบมิเทอร์ของยอว์สอบมิของรอยอด้วยครับครับก็มันสอบไม่ตรงกันต้องเบ่งเวลาใช่วันนี้ก็ไม่อยากเล่นมากนะครับมีคนคอมเมนต์ว่าเล่นเยอะเกิน ทำไมทำไมราตรีวันค่ำครับอยากคือไหมวันนี้คืออะไรพี่ตาพี่ตาเอาเลยตาครับเอาเลยเอาเลยดีบ้าวรักน้อง้าวจังว้าวแปลว่าอะไรรูึไหมอีกรอบอีกรอบเอาอีกรอบฟิวเอฟเวอร์่อวยดีบ้าวรักน้อง้าวจังว้าวแปลว่าอะไรวะแปลว่า่รักเนี่ยพี่รักน้องมากเลยนะครับเออแล้วมีคำมีคำอะไรวะมีคุณ มีคนได้ได้ยินมาโฟกัสเลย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 จริงๆนะคือเขาบอกว่าทังนี้ได้ให้ทำนี้ให้ให้ว่าทำไงครับแล้วไอพี่พี่บ่าแล้วงอย่างหก็คือพี่รักรักรักอ เฉียงเลยอพี่ดังน้องมากเลยโค้ชชอบเลยคนโคกชมุกเขาบอกว่าวันนี้เราเล่นเดี๋ยวเราเล่นมากไปแล้วมีมุกมีมุกมุกอีกมุกอะไรขอามุกอะไรดีวะขนมขนมไหนะขนมขนมเออเบี้ยววะเบี้ยววะขนมกวนไม่ขนมวันก่อนมาขนมส่งโฟกัสมาเลยสองคนเฮ้ยเมื่อวานกูไปเอาขนมนั้นมาที่บ้านทำไมวะโคูรลงคาเลยทำไมอ่ะขนมกวน เราวันนี้ห่างหายไปนานครับก็จะมาลองพินครับ่าอยากเล่นมากครับกีตาร์เราก็ไม่เล่นวันนี้ครับร้องสงสดเพลงะักอินฟมัสครับคิดถึงพวกคุณทุกคนโอเคโอเคครับไม่ต้องกดปิดเลยครับปิดหน้าจอไม่ต้องกดไม่ต้องกดเออไปไปเลยครับยกที่ม่จบเร็ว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 เรร็วร็วเงครับ ียนนแก่ในความมืขสับสนวนไปในชีวิตในความมืดมิดกับเกินบนเตียสิ้นวันพบบางสิ่ง ที่ลีนแสงปลายาง,ตางต,งต,งต,งตงไม่เจอกับเธอชีวิตก็เปลียนไมีตาคนดีที่เธอมอบให้ชีวิตฉันไดพบบานอย่าง,งยังไม่ถึงตอนเลย่ กูปิดมาจะคิดหาคํำทุนดีใดเพียงพอก็มีพักต่าคนใดที่ครันี้ที่จะพูดแทนความรู้สึกที่มีที่จะใช้แทนความรู้สึกดีมีเพียง ตอนคนเดียวจนี้ไปจะมีได้คำว่าสุดหัวใจไม่อาจไม่อยากความจริงในดไ,ได้เพียงคำว่ารักเจอ แชรความรู้สึกที่มีที่จะใช้แทนความรู้สึกพอดีมีเพียงคำคำนี้รั่คือทุกความรู้สึกที่มีเธอคนเดียวจากนี้ไปจะมีแต่คำรักสุกดท้าย ความจริงใดๆกไ,ได้เพียงคำว่ารกมีแค่ฉันและเธที่เป็นเพีตัวละครสงรองรีบบอเรียนรยักจากนี้ไปทุกวันฉันคอยจะเกใจว่าที่รั รักอ ja. <Be be. S 1> ิน <Elena> ฟิมัทโอ้รักอินฟิมันะครับจบแล้ไป SC2 หายไ่นานหายไม่นานคิดถึงก็ไม่าืมวนนี้รักทุกคนเลยคิดถ ครับคิดถึงยากต้องหรือเปล่าบ้างอ๋อยาญาตเราตินฟังไว้ที่พ่อพูดไปโพสตมาเราเจอกันคืนนี้คืนนี้ไม่ใช่สวัสดีครับ